บะหมี่เกี๊ยว แห้งธรรมดาใส่ถ้วย หวานขึ้นแล้วเราก็ ไปหาหมอแต่เมื่อคืนแล้ว เพิ่งมา
เริ่มเริ่มแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน นี่บะหมี่ตาต๋อง หกสิบบาทไซส์จัมโบ้เราไปมาสามครั้งนี่รอบที่สามถึงได้กิน นี่หกสิบบาท นี่ เดี๋ยวจะให้ดูว่าหกสิบบาทนี่มันได้อะไรบ้างทุกคนคอยดูนะ นี่แถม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 โอ้ดิฉันก็ตกใจในห่อมันเหมือนกันนะ มีเกี๊ยวด้วยนะ นี่นี่ หกสิบบาท นี่นี่นี่
โอ้พอดีพอดี
ไม่ใช่ธรรมดาหกสิบบาท เดี๋ยวเรา จะลองชิมให้ทุกคนดูนะ แต่ว่าเขาให้เครื่องปรุงมา แต่ว่าความที่มันเยอะ มาดูทุกคนมาดู ทุกคนมาดูนี่ ความที่มันเยอะอะ เนี่ย มันคงปรุงไม่รู้เรื่องอะดิฉันว่า นี่ หกสิบบาทขายได้ยังไง นี่ นี่ คือดิฉันจะกินพอเป็นพิธีนะทุกคนนะ เพราะมันเยอะมาก ขอแบ่ง แล้วก็นี่เกี๊ยว เดี๋ยวจะกัดให้ดูว่าเกี๊ยวนะ นี่ ไม่ใช่ธรรมดานะจ๊ะ อืม ดูหมูเด้ง โอเค อืมหกสิบบาท เอากำไรที่ไหนเนี่ยตาม เดี๋ยวจะกินคำหนึ่ง ดูซิว่ารสชาติเป็นแบบไหน เยอะมาก หกสิบบาท แล้วไม่ใช่ว่ามีแต่เส้นนี่ นี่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  มาดู มาดูนี่ เห็นไหมเนี่ย นี่นะจ๊ะ เยอะนะจ๊ะ อ่ะ ชิมว่ารสชาติแบบไหนนะ เราเดี๋ยวเราชิมเลยนะ โอ้โห ตาย กินหมดนี่ วันนี้ไม่ต้องไปไหนละ นอน อืม อืม โอเคอยู่ แต่เราต้องแบ่งปรุงอ่ะ เพราะว่ามันเหมือนไม่ทั่ว มันแบบความที่เส้นมันเยอะมาก มันก็เลยเหมือนน้ำหมูแดงมันไม่ทั่ว โหทุกคน กินหมดนี่สิ้นสติเลยดิฉัน คำนี้แล้วเราไป กันนะทุกคนนะ <laughs> อืม อืม อืมอืม